Good morning ค่ะ วันนี้เมนู ที่พี่เขียนไว้มี ซุปไก่ไข่ต้ม แล้วก็ข้าวสวยค่ะ ไปทำแล้ว คิดว่าจะลวกไข่ต้มก่อนนะ เป็นน้ำซุปเข้มข้น ไปกินแล้วค่ะ โอ้ร้อนร้อนร้อนจริงมีอีกอย่างนึงที่เราต้องทำก็คือแกะไข่ ตามที่ต้องการไว้ ข้างในไม่น่ามีมิราเคิล โอ้ เกือบ ดีใจ เอื่อย อร่อยมาก ต้มไข่ต้องมาลุ้น เพราะว่าพี่เวฟแบบไม่กินไข่ต้มที่แบบสุกไปเลยอะ คือถ้ายังมีความกึ่งสุกกึ่งดิบหน่อยๆนางยังจะกิน ก็คือถ้าวันไหนที่พี่ฟาวอะ ก็มีสิทธิ์ที่ว่าพี่จะไม่กินเลย
Hi everyone วันนี้พี่ไม่ได้กลับมานั่งข้างพี่แพรวอีกแล้วนะครับท่าน ร่างคือ เอาจริงมากก็คือพลาดเอง มันควรจะต้องมีการยืดเส้นหลังจากยกของ เราก็ไม่คิดว่ามันคือการออกกำลังกายไง แต่จริงๆแล้วเราต้องทำนะคะ ไม่งั้นเราจะปวดแบบตามกล้ามเนื้อ แบบที่พี่ว่าปวด
มัดเล็ก
เย็บ
ๆ ยกอะไรก็จะร้าว
อย่าช่วงนี้มีกลายเป็นว่าแผนไม่ได้ทำตามแผนเลย เพราะว่ามีงานแบบงานด่วน แทรกตลอด
ทุกคนพี่หาแว่นตาไม่เจอ มีซื้อใหม่ชัวร์
เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่บ่นพี่แพรวประจำ พี่แพรวเก็บแว่นตาไม่สมกับที่มันเป็นแว่นตาเลยเว้ย เหมือนใส่ไปทุกซอกทุกมุมอ่ะ
คือกระเป๋าพี่อะมันใส่ไม่พอแล้วเว้ย อ่ะเดี๋ยวไปซื้อกระเป๋าใหม่จบ
การเป็นแฟนนะบางทีนะเราต้องรู้ว่าเรื่องนี้เราพูดซ้ำเยอะเกินไปละเราไม่ต้องพูดเยอะละเพราะว่าแฟนเราก็จะเริ่มหงุดหงิดเพราะว่าเออถ้ากูรู้แล้วกูไม่ได้อยากทำหายป่ะ
จริงเขาไม่ได้อยากกับหายจริงๆอ่ะ
แต่เหมือนคนมองเขาบอกก็ ไว้อย่างนี้มันไม่หายได้ไงวะเนี่ย เออว่ะไหนลองทำ What's in your bag ดิ <laughs> ช่วงนี้อะสิ้นปีแล้ว อยากจะแบบไปกินบุฟเฟ่ต์เมื่อคืนอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาสมองเราควรต้องกินปลานะเราก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าสั่งปลาแซลมอนมากินดีแต่ก็รู้สึกว่าเว็บกินปลานิลก็ได้ปลานิลอะ โลละ600กับ โลละ60อะ สูญหายไป ตวงเลยนะเว้ย
ล่าสุดที่มันเป็นของแมคโครอ่ะที่มันเป็นโลละเท่าไหร่อ่ะ700หรือ900นะ700กว่าบาทนะ
700 แซลมอนคิงส์ เนื้อมันจะมันมันแล้วก็มีรสชาติหวานกว่าแบบแซลมอนที่เรากินพวกทราวพวกอะไรเงี้ยต้มมาม่า
โอ้ยวันนี้ลืมอีกละเข้ามาอยู่ในซอยที่คุ้นเคยอีกละ
ซอยรถติดนะ
ใช่เมื่อวานเปลี่ยนทางก็ว่าดีอยู่
เนี่ยแหละมันเขาเรียก autopilot
ใช่สมองมันเขาเรียกอะไรนะ calculate ให้เองเลยอะ
ใช่
คำนวณให้เอง
เพราะว่าสมองเราอะจะบอกว่าไงมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบการประหยัดพลังงานอะ ก็คือสมองเราจะเลือกไปในสิ่งที่เรารู้สึกสบายเพราะว่ารู้สึกสบายที่นี้คือเหมือนเป็นกิจวัตรเป็นในระดับจิตใต้สำนึกเขาบอกว่าจิตสำนึกเรามีการประมวลผลประมาณ15เมกะบิตต่อวินาทีแต่จิตใต้สำนึกของเรามีการประมวลผล111ล้านเมกะบิตต่อวินาที
ใช่ คุ้นเคย โหดโคตรโหด
ใช่ฉะนั้นเวลาเราทำอะไรที่มันเป็น กิจวัตรรูทีนหรือว่าสิ่งที่เราทำซ้ำๆจนเราชินอะ สมองเราจะเลือกทางนั้นตลอดเลยเว้ย เพราะว่ามันง่ายสมองเราจะได้เอาพลังงานที่เราต้องตัดสินใจไปทำอย่างอื่น
เอาไปอย่างอื่น
พี่เราว้าว ฉะนั้นการพัฒนา สมองที่ดีก็คือทำในสิ่งที่ดีให้เป็นกิจวัตรให้ได้ตอนสร้างเนี่ยยากสุดโอเคไปทำงานแล้วเจอกันบาย
Very good Bye.
วันนี้พี่จะได้ไปกินบุฟเฟ่ต์เมื่อเช้าเพิ่งพูดเลยว่าเรากินบุฟเฟ่ต์น้อยลงเยอะมากตั้งแต่เราดูสารคดีอยู่เราก็ได้กินเฉยเลยเพราะว่าพี่รู้สึกว่าช่วงนี้พี่กับพี่แพรวปกติสมัยก่อนเราจะมีดีลว่าเดือนละครั้งเราจะไปกินบุฟเฟ่ต์หนึ่งที่แต่กลายเป็นว่าช่วงหลังๆตั้งแต่ทำงานเยอะๆก็คือไม่ได้กินบุฟเฟ่ต์เลยวันนี้เราก็จะไปกินบุฟเฟ่ต์นะคะและบุฟเฟ่ต์ที่จะไปวันนี้จะอยู่แถวบ้านตรงบางแคชินบุฟเฟ่ต์ by ฮานาฮานานะไปดูดีกว่าว่าเรื่องนี้จะกินอะไรบ้าง รู้สึกตื่นเต้นตัดอีกทีไปถึงร้านเลยเจอกันมาถึงแล้วเด้อวันนี้มากินบุฟเฟ่
บุฟเฟ่
ที่ร้านชินบุฟเฟ่ by ฮานา
ดันด้นมาเลยนะครับ
ไก่มาก แต่ที่จอดรถเขากว้างขวางดีนะ พี่แพรวนะคะผมสีทองใต้แสงพระอาทิตย์สีทอง ตอนนี้พวกเราไส้บิดมาก
ใช่ นี่เป็นข้าวเที่ยงนะในเวลา4 โมงเย็นเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปกินก่อนเจอกัน ตอนนี้คือเราสั่งอาหารกันแบบรวดเร็วมากเพราะว่าหิวมากอันนี้เป็นแบบชาบูด้วย แพ้นะคะหยิบมาจากผักคนจริง ต้องเอาพวกของแข็งๆเข้าไปในหม้อต้มก่อนร้านนี้พี่ว่าค่อนข้างกว้างนะแล้วก็ จะบอกว่าดีในช่วงเวลาที่มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่คนเขากินข้าวกันอะอย่างพวกพี่อย่างเงี้ยมาตอนประมาณ 4 โมงมันก็ ไม่มีคนเลยแต่เท่าที่เคยอ่านในเพจใน Facebook นะก็คือบางทีต้องจองมาเพราะว่าคนเยอะเดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าปลาแซลมอนเขาใช้ได้ไหมแล้วก็สั่งแซลมอนดองซีอิ๊วด้วยเป็นครั้งแรกที่พี่จะได้กินแซลมอนดองซีอิ๊วด้วย ควันมาแล้วเห็นไหมควันมาแล้ว กลืนน้ำลายเอื้อเดี๋ยวพี่ไปกินก่อนเดี๋ยวเจอกัน โอ้ยเขามีน้องหุ่นยนต์มาเสิร์ฟของด้วย ดูสิเขาทำอะไร น่ารัก น่ารัก ขอบคุณค่ะ ว้าว ฉันเห็นของสดเขาโอเคเลยนะเดี๋ยวให้ดูแมงกะพรุนเขาดูดีเลย จ้าอันนี้เป็นกุ้งสดก็คือตัดหนวดมาให้แล้วก็ปลาดอลลี่ หมู สันคอ ของสดเขาค่อนข้างสดนะพวกหมูพวกอะไรเงี้ยดีอยู่
ใช่ใช่เขามีหุ่นยนต์น่ารักมากเลยฉันว่าฉันต้องอิ่มเร็วแน่เลยอ่ะเพราะมันก็น่ากินไปหมดเลยฉันหิวอ่ะแล้วก็ซอสเขาก็เยอะมาก มันละลานตาไปหมดเลยฉันไม่รู้จะเลือกอะไรอ่ะ กินแล้วนะคะ
โอ้ปลาแซลมอนเขาน่ากินอยู่
กินอันนี้ก่อน กินทาโกะ อืม โอเค อืม โอเคอยู่นะ อันนี้พี่เว็บสั่งเป็นแซลมอนดอง น่ากินมาก 5 ชิ้น เขามีเป็นเซตข้าวให้ด้วยนะ ข้าวกับสาหร่าย ให้พี่เว็บชิม
นะเห็นเขาบอกว่าวิธีกินก็คือเอาสาหร่าย นี้แล้วก็ตักข้าวนะวางนี้ แล้วก็เอาตรงเนี้ย ปลาแซลมอนเนี่ยที่ดองซีอิ๊วมา วางนี้ กินนะ อร่อยดีมีประโยชน์ ปลาเขาดีนะทุกอย่างที่เขาทำมาดีไปกินแล้ว เฮ้ยปลาเขาดีว่ะ แบบดูดีเลยอะพี่แพรวไหนชิมสิ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปกินก่อนละเจอกัน กิน ติ้ง จิ้มจุ่มไปกัน ดีมากปลาอาหารบางไปหน่อยแต่โอเค สำหรับสายที่แบบไม่ชอบกินมันเยอะในปลาแซลมอนทูน่าพี่ก็มองว่าเป็นปลาอีกหนึ่งชนิดที่น่าสนใจนะ อืม ดี มีอันนึงท้อง วาง จุ่ม กิน จบไปด้วย เดี๋ยวไปรีวิวเต็มๆอีกทีเป็นไร
ไอติมยังอร่อยเลยอ่ะพี่เว็บก็บอกว่า
ไปสั่งวาฟเฟิล
cookie and cream เขาอร่อย
ไปสั่งวาฟเฟิลมาอยากรู้ ลอง วาฟเฟิล วาฟเฟิล นี่ คือ must have เลยนะมันจะเป็นร้านที่น่าประทับใจขนาดนี้ไม่ได้ได้ปะ กินกับคุกกี้แอนด์ครีมโคตรเข้า Cookie and cream Cookie and cream ตอนนี้นะคะพวกพี่ก็กลับมาจากร้านบุฟเฟ่ต์แล้วนะหลังจากที่อิ่มเอมขับรถกลับบ้านคุยกันตุ๊กกึกยุกกิกก็ขอรีวิวนะคะในร้านชินบุฟเฟ่ by Hana อยู่ตรงซอยเพชรเกษม 63 หรือว่าวัดม่วงเข้าไปไม่ไกลเลย 200 เมตร ร้านอยู่ขวามือ คือต้องบอกว่าบรรยากาศดีในที่เนี้ยตั้งแต่ลานจอดรถเลยกว้างขวางจริง แล้วก็ข้างในร้านค่อนข้างกว้างแล้วก็โปร่งตอนพี่ไปเป็นช่วงเวลาที่คนยังไปน้อยมีพี่กับอีกโต๊ะนึงแค่2โต๊ะ อาหารคือรวดเร็วแล้วก็ปลาสดมากสำหรับพี่นะที่ถูกใจปลาแซลมอนดี
อืม ที่แบบ
แล้วก็ของทุกอย่างอะที่เรา รู้สึกว่ามันเป็นการ freeze มาเช่นพวกปลาดอลลี่หรือว่าไอ้พวกกุ้งอะไรเงี้ยเรารู้แหละว่าเวลากระบวนการมันอาจจะต้อง
กุ้ง
freeze มาแต่เขาทำละลายไว้ดีมากพี่มองว่า ทางร้านเขาค่อนข้างเก่งในเรื่องเขาเรียกว่านะการจัดเตรียมวัตถุดิบ
อืม
ทำให้เนื้อปลาดอลลี่มีความเด้งที่เราเหมือนกินปลาจริงๆอ่ะเราไม่ได้กินปลา freeze อ่ะ
อืมอืม
แล้วก็กุ้งใช่ไหมหวานหวานมากเป็นหวานเนื้อกุ้งอ่ะพี่บอกเอ้ยเจ๋งว่ะอ่ะพี่แพรวมองถึงร้านนี้ว่าไงคะ
มีความหวานอยู่ ก็รวมๆก็ชอบ เสียอย่างเดียวคือไกล
ใช่ข้อเสียเขาอันเดียว
คือไกลกับพวกเรานะไม่ได้ไกลกับคนอื่น
ไกลจากพวกพี่ใช่
คือราคาเนี้ยปกติอะเรากินอะมันก็จะประมาณทาไดมะ
เราเสียไปเท่าไหร่คนละ500กว่าบาท500นิดๆ500
500คือมันตกอยู่สองคนอะอยู่ที่พัน
1,068 บาท
ใช่1,068
นี้รวมแวตแล้วนะ
ถือว่าถูกกว่าฮันถูกกว่าทาไดมะมะ
ถูกกว่าทาไดมะ
ทาไดมะเนี่ยถ้าเวลามันบวกบวกแล้วมันก็
600กว่าบาท
600 กว่าอ๋อใช่เพราะมันอยู่ที่599
ใช่
อันนี้อยู่ที่499
แต่เราเข้าใจได้เพราะว่าในทาไดมะเขาจะมีเมนูที่มันหลากหลายข้อเสียของเขาคือถ้าเราตั้งใจเข้าใจว่าร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์เกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นเราจะรู้สึกว่า
ของน้อย
อาหารเขาน้อยแต่ถ้าเราเข้าใจว่าเฮ้ยร้านนี้มันเป็นร้านชาบูที่มีปลาแซลมอนจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคมาก
อืม เนื้อโอเคเลยสไลด์บางคือทิ้งเอาไว้ได้อ่ะ
ใช่ แบบชุบแล้วก็หยิบขึ้นมากินก็ได้หรือว่าจะทิ้งไปให้มันสุกแล้วไปกินอย่างอื่นแล้วกลับมากินเนื้อหมูก็ไม่แข็ง
ใช่ ถูกแล้วก็น้ำจิ้มเขาก็มีหลากหลายมาก
นะเจ๋ง เขาจะมีน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มพอนสึ
อืม อืม
มีพวกโชยุมีซีฟู้ด
อืม
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะพวกพริกกระเทียมมะนาวให้ปรุงเองอีกทีหนึ่งพี่ก็มองว่าไม่แย่นะน้ำจิ้มเขาสุกี้โอเค
อืม
แล้วก็วาซาบิเผ็ดพี่แบบ <laughs> น้ำตาไหลไปรอบหนึ่ง
อืมเขาอะเขียนเตือนไว้แล้วแปะเตือนไว้แล้วว่าน้ำวาซาบิเผ็ดมาก
วาซาบิเผ็ดมาก เขาจะมีพวกซูชิบาร์ซูชิบาร์เขาไม่ได้เยอะนะ แต่เพียงแค่ว่ามันก็มีในโซนที่จำเป็นต้องมีไข่หวานข้าวปั้นหน้าแซลมอน พวกเต้าหู้แซลมอนอะไรนะพี่แพรวสั่งมา มากิพวกปั้นข้าวปั้นที่มีสาหร่ายหรือว่ามีพวกไข่กุ้งโรยอันนั้นคือมันมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็มีพวกพิซซ่าที่มันเป็นอยู่หน้าเคาน์เตอร์พิซซ่าเกี๊ยวซ่าของทอดไก่อะไรคืออยู่ตรงนั้นแต่พี่ไม่ได้ไปกินเลยเว้ยเพราะว่ามัวแต่แบบก็คือกินแค่ที่สั่งมาก็อิ่มแล้วอะ
อ่ะ พี่อะกินพี่อะตักกินทั้งหมด
เออ
ทาโกะเอยแต่พิซซ่าญี่ปุ่นอะไม่ได้กิน
เออ
กินของทอดสองสามชิ้นแล้วก็มากินไอตัวซูชิ
อืม อืม
จุก
ใช่พี่แพรวอ่ะ
พลาดมากเพราะว่าพี่อะหิวคือพี่รู้สึกว่าแบบอะไรก็ได้เราต้องใส่ปาก
เออ
ก็เลยพออาหารเมนหลักมาพี่ก็จะรู้สึกว่านี่ครึ่งท้องแล้วเนี่ย
เออเพราะว่าซูชิเขาค่อนข้างคำใหญ่
มันเลี่ยน ใช่ข้าวก็คือเต็มเต็มแต่ว่าพูดถึงอ่ะปลาสดจริง
เออ
คือพอวัตถุดิบมันดีเนาะมันกินยังไงมันก็ฟินอ่ะ
ใช่พี่ยังเดินไปไม่ถึงโซนที่เป็นยังไม่ได้สั่งไอ้พวกฟองเต้าหู้เลยนะเพราะว่าเราประเมินตัวเองเลยว่าเว็บกินไม่หมดแน่นอนเราไปร้านพวกนี้เราจะไม่ค่อยคาดหวังโซนไอติมเขาเนอะถ้าไม่ใช่พวกโมโม่ที่เป็นแบบโอ้แบรนด์ฮันเกนดาสหรืออะไรเงี้ยแต่พอกินไอติมเจ้าเนี้ย
อืมอืม
เอ้ยอร่อยว่ะ แล้วก็อร่อยทุกรสชาติด้วยนะพี่เลือกกินในรสชาติที่มันค่อนข้างอร่อยได้ยากด้วยก็คือ cookie and cream เพราะว่าถ้าหลายๆเจ้าที่ทำไม่อร่อยคือแบบแย่ไปเลยพี่ก็เลยเลือกกินอันนั้นอยากรู้ว่าแบบไอตัวเนี้ยที่มันเหมือนชี้ชะตาว่าเป็นตายเงี้ยได้ไหมเฮ้ยร้านนี้อร่อยแล้วก็ที่สำคัญวาฟเฟิลเขา
อืม
ดีมาก กินกับไอติมพวกที่เป็นโซนหวานๆสมมติเราได้วัฟเฟิลมาเราโปะช็อกโกแลตก็ได้ cookie and cream นี่คือเบอร์หนึ่งพี่ว่าดีมาก แล้วก็พี่ว่าวานิลาน่าจะอร่อยด้วย
ช็อกโกแลตก็ดี
ย่ากินกับวัฟเฟิลร้อนๆโอ้โหแบบให้ตายเถอะโรบินอิ่มแค่ไหนก็อยากจะกินเข้าไปอีก
มีแต่แบบเฮ้ยดีเฮ้ยดีเฮ้ยดีแล้วแบบตอนจบยังแบบ <tsk> ดี
ดี รสชาติน้ำเขาอ่ะไอตัวน้ำซุปที่เป็นน้ำใสเขาอ่ะ
โอ้ดี
ดีเลยไม่ต้องแทบไม่ต้องจิ้มเพิ่มอ่ะ
ทั้งน้ำดำและน้ำใสดี
เออดีมากแต่เขามีต้มยำด้วยนะแต่พี่ไม่ได้เลือก
รู้สึกว่ากลับมาซ้ำแน่นอน
คราวหน้ากลับมาซ้ำอาจจะวางแผนไว้ดีกว่านี้
ใช่คราวหน้าพี่จะไม่กินอย่ากินแบบพี่อย่าเดินเข้าไปในนั้นแล้วหยิบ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 เลยต้องมีสตินะคะ
อย่า
เกือบกินไม่หมดอ่ะพี่อ่ะแบบ
จุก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 ในราคานี้พี่ว่าไม่แพงในส่วนตัวนะเคยกินที่แพงกว่านี้แล้วแย่กว่านี้
ใช
เออ่แต่อันเนี้ยคือเฮ้ยราคานี้มันโอเค นานๆกินครั้งหนึ่งได้
ค่อนข้างที่จะแบบฟรีสไตล์อ่ะ
นี่ยังไม่ได้เลยไปถึงโซนลูกชิ้นนะเขามีพวกสายลูกชิ้นชีสอะอะไรเงี้ยแบบโอ้ไม่ได้เข้าไปถึงเลยพูดถึงห้องน้ำพี่อาจจะไปในโซนที่ยังต้องบอกว่ายังไม่ค่อยมีใครเข้าไปใช้เนาะพี่ค่อนข้างพึงพอใจกับห้องน้ำเขาพี่เข้าห้องน้ำตรงนี้ได้พี่ก็มองว่าเฮ้ยโอเคนะไม่แย่แต่ข้อเสียเขานิดนึงคือไฟมันมืดในห้องน้ำมันมืดไปหน่อยแต่ก็โอเคไม่แย่ไม่แย่
เออที่พี่เว็บชอบกินอ่ะแต่ไม่ไหว คร่าวๆแบบนี้
พี่มองว่าสำหรับการอยู่ด้วยกันของคู่รักนะบางทีเราเปลี่ยนร้านอาหารไปเผชิญร้านอะไรใหม่ๆด้วยกันอ่ะ มันก็ได้ความตื่นเต้นดีนะเพราะว่าเราจะอู้ว้าวมันถ้าสมมติว่าเราอ่ะเคยไปกีฬานี้แล้วมันอร่อยเราก็พาแฟนไปมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเราจะบอกว่านี่เรา recommend จานนี้นะครับเราเหมือนเราเป็นเชฟไงแต่ถ้าสมมติว่าเราไปร้านใหม่ๆเราหาอะไรใหม่ๆทำร่วมกันอ่ะมันเหมือนเราไปผจญภัยร่วมกันอ่ะเราไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้ข้างหน้ามันจะอร่อยไหมเพราะเราก็แค่ดูมาอะไรเงี้ยแล้วก็อ่านรีวิวมาคราวนี้พอมันไปด้วยกันมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเรามี
อืม
ความทรงจำบางอย่างร่วมกันอย่างเงี้ยพี่ก็จะสามารถบอกว่าเธอคราวหน้าเธอก็ไม่ต้องหยิบซูชิแล้วนะ
แต่ฉันหิวอ่ะ
เออแต่ตอนนั้นหิวมากจริงไปแล้วเจอกันใหม่วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย